สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ส้มจะชวนน้องๆมาทำขนมปังเนยน้ำตาลสูตรเจกันนะคะ สูตรนี้ขนมปังเนื้อนุ่มมากๆเลยค่ะ พร้อมแล้วเราไปดูส่วนผสมและลงมือทำพร้อมกันเลยนะคะ สำหรับอัตราส่วนน้องๆคลิกที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ สำหรับส่วนผสมในการทำขนมปังจะมีดังนี้ค่ะ แป้งขนมปัง แป้งเค้ก น้ำตาลทราย เกลือป่น ยีสต์ สำหรับขนมปังหวานนะคะ นมถั่วเหลือง น้ำเย็นจัด และมาการีนค่ะ อันดับแรกให้เราเตรียมชั่งส่วนผสมทั้งหมดไว้ก่อนนะคะ ในโถจะประกอบด้วยแป้งขนมปังค่ะ แป้งเค้ก น้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็ยีสต์นะคะ ส่วนในชามใบเล็กก็จะมีน้ำเปล่าที่เย็นจัดนะคะ แล้วก็นมถั่วเหลืองค่ะ มาการีนเราใส่ถุงแยกไว้ต่างหากนะคะ วันนี้เราใช้หัวตีเป็นหัวตะขอค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราตีส่วนผสมของของแห้งทั้งหมดนะคะ เข้าด้วยกันไว้ก่อน พี่ส้มจะใช้ความเร็วในการตีประมาณไม่เกินเบอร์ 5 นะคะ ตีประมาณ 1-2 นาทีค่ะ หรือว่าจนส่วนผสมเข้ากันนะคะ หากใครไม่มีเครื่องตีแบบพี่ส้มอะค่ะ สามารถใช้เป็นเครื่องหมีได้เลยนะคะ ก็ตีใกล้เคียงกันแบบนี้เลยค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมของของแห้งให้เข้ากันก่อน เมื่อของแห้งเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้เราใส่ของเหลวลงไปได้เลยค่ะ ค่อยๆทยอยใส่แบบนี้นะคะ ความเร็วในการตีพี่ส้มยังใช้ความเร็วประมาณปานกลางเหมือนเดิมนะคะ ประมาณเบอร์ 4 เบอร์ 5 ประมาณนี้ค่ะ ใส่ไปจนหมดเลยนะคะ แล้วก็ตีต่อค่ะ จนส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วไม่มีฝุ่นแป้งแบบนี้แล้วนะคะ เราปิดเครื่องแล้วก็ใส่มาการีนลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะตีส่วนผสมของมาการีนนะคะ ให้เข้าไปในเนื้อขนมปังเลยค่ะ สำหรับเครื่องพี่ส้ม พี่ส้มจะใช้ความเร็วประมาณเบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 ไม่เกินนี้นะคะ หากน้องๆใช้เครื่องหมีค่ะ ก็สามารถตีตามระบบของเขาได้เลยค่ะ เราจะตีจนกว่าส่วนผสมอะค่ะ จะร่อนออกมาจากโถแบบนี้นะคะ แล้วก็แป้งเนียนค่ะ ไม่ติดโถเลยนะคะ ระยะเวลาเราบอกไม่ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับเครื่องของเราอะค่ะ ว่าเราใช้เครื่องอะไรตีค่ะ อย่างของพี่ส้มก็ใช้เวลาตีประมาณ 20 นาทีประมาณนี้นะคะ เครื่องหมีก็อาจจะประมาณ 30 นาทีค่ะ โดยให้เราสังเกตจากเนื้อแป้งเป็นหลักนะคะ แป้งของเราจะต้องเนียนค่ะ แล้วก็ร่อนออกมาจากโถแบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่แฉะ เดี๋ยวเราลองมาเช็คแป้งกันดูนะคะ ว่าแป้งขนมปังของเราค่ะ ได้ที่หรือยัง แป้งจะมีความนุ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีการยืดหยุ่นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวส้มลองดึงออกมาให้ดูนะคะ ที่เป็นฟิล์มอะค่ะ ว่าใช้ได้ไหม สังเกตได้ง่ายค่ะ เขาจะเป็นฟิล์มบางๆแบบนี้นะคะ มันเป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ ไม่ว่าน้องๆจะตีกับเครื่องตีแบบไหนนะคะ ก็ต้องตีให้ได้เนื้อแป้งเนียน แล้วก็สามารถขึงเป็นฟิล์มบางๆได้แบบนี้นะคะ รับรองค่ะขนมปังของเราก็จะนุ่มแน่นอนนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาคลึงแป้งนิดนึงนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศที่อยู่ด้านในนะคะ ก็นวดเขาฟาดเขาบนโต๊ะแบบนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นดันแป้งขึงให้เขาเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ ใช้สันมือค่ะดันเขาข้างในได้เลย พอได้แบบนี้แล้วเราจะพักเขาไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมมาตัดแป้งกันค่ะ การตัดแป้งค่ะ ขนาดขึ้นกับความต้องการของเราเลยนะคะ ว่าเราจะตัดแบบไหน วันนี้พี่ส้มจะตัดก้อนหนึ่งค่ะ ประมาณ 35 กรัมนะคะ 1สูตรวันนี้จะได้ประมาณ 15 ก้อนนะคะ จากนั้นนำแป้งที่เราตัดแบ่งแล้วค่ะ มาคลึงกลมอีกทีนึงนะคะ คลึงกลมแล้วก็วางเรียงไล่ลำดับไปเลยนะคะ หากใครกลัวแป้งแห้งค่ะ แนะนำนะคะ ให้หาผ้าขาวบางมาคลุมไว้ก่อนนะคะ หลังจากที่เราคลึงกลมแบบนี้แล้วนะคะ เราจะพักเขาไว้ประมาณ 5 นาทีค่ะ แล้วถึงจะมาขึ้นรูปกันนะคะ หรือหากใครไม่ชอบขึ้นรูปนะคะ แบบนี้ก็เอาไปพักได้เลยเหมือนกันนะคะ สำหรับการขึ้นรูปวันนี้ค่ะ พี่ส้มจะใช้วิธีการเหมือนถักเปียนะคะ โดยอันดับแรกค่ะ รีดแป้งให้แบนก่อน จากนั้นเราแบ่งแป้งเป็น 3 เส้นนะคะ แล้วก็นำเขามาไขว้ไปไขว้มาได้เลยนะคะ จากนั้นม้วนนะคะแบบนี้เลย พี่ส้มจะวางในฟอยล์ค่ะ ฟอยล์ที่ใช้เป็นเบอร์ 3220 นะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนหมด หรือใครจะขึ้นรูปแบบอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามใจชอบเราเลยนะคะ จากนั้นเราจะพักแป้งจนกว่าเขาจะขึ้นเป็น 2 เท่านะคะ พี่ส้มจะพักประมาณ 45 นาทีค่ะ ผ่านไปประมาณ 30 นาทีนะคะ ให้เราเตรียมวอร์มเตาได้เลยค่ะ ไฟ 170 องศาค่ะ ไฟบนไฟล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ จากนั้นเราก็เตรียมนำน้องเข้าเตาอบได้เลยค่ะ สำหรับระยะเวลาในการอบ อบเขาประมาณ 12-15 นาที ขึ้นกับเตาอบของแต่ละบ้านด้วยนะคะ สังเกตสีของเขาค่ะ สีของเขาจะออกเหลืองทองแบบนี้เลยนะคะ ระหว่างนี้เราจะนำขนมปังมาพักจนกว่าเขาจะเย็นสนิทนะคะ หน้าขนมปังเราไม่ต้องทาอะไรก่อนนะคะ พักจนกว่าเขาจะเย็นอย่างเดียวเลยค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขนมปังก็จะมีความนุ่มมากเลยค่ะ เมื่อขนมปังเย็นดีแล้วนะคะ พี่ส้มจะทาเขาด้วยมาการีนแบบนี้ค่ะ ทาให้ฉ่ำๆทั่วๆทุกชิ้นเลยนะคะ หลังจากที่เราทามาการีนเสร็จแล้วค่ะ เราก็มาชุบน้ำตาลทรายแบบนี้ค่ะ น่ากินไหมคะ ทาให้ฉ่ำๆแล้วก็ชุบน้ำตาลทรายได้ตามใจชอบเลยนะคะ อายุของขนมปังอยู่นอกตู้เย็นได้ 3-5 วันเลยนะคะ ขนมปังจะไม่เสีย เนื้อขนมปังก็ยังนุ่มเบาแบบนี้เลยค่ะ เราจะทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมด เดี๋ยวเรามาเตรียมแพ็คขนมกันนะคะ สำหรับกล่องที่ใส่ในวันนี้ค่ะ พี่ส้มใส่กล่องของแมคโครนะคะ เป็นกล่องกลมๆแบบนี้ค่ะ เตรียมเรียงขนมใส่กล่องได้เลยนะคะ ขนมจะใส่กล่องได้พอดีเลยค่ะ เนื้อขนมจะมีความนุ่มมากๆเลยนะคะ แม้ว่าพักไว้ให้เย็นแล้วก็ยังนุ่มค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาเช็คก้นขนมดูนะคะ ว่าขนมสุกดีหรือเปล่า ก้นเขาจะเป็นสีทองแบบนี้เลยนะคะ เนื้อก็นุ่มๆเบาๆมากๆเลยค่ะ ฉีกเนื้อให้ดูด้านในเลยนะคะ จะเป็นฟูเป็นปุยแบบนี้เลย ลองไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆ แล้วก็ไม่ยากค่ะ อย่าลืมหาสติกเกอร์เจมาปิดที่บนฝากล่องด้วยนะคะ เขาจะได้ทราบว่าขนมของเราเป็นขนมสูตรเจค่ะ สูตรนี้จะทำขายหรือว่าจะทำแจกในช่วงเทศกาลกินเจก็ได้เลยนะคะ หากทำขายพี่ส้มจะขายอยู่ที่ประมาณกล่องละ 15 บาทค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน รบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับรับชมในเมนูถัดไปพี่ส้มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ